สวัสดีวัยรุ่นพนมนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ไอ ดี เกม rov มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ไอ ดี rov ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง rov ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ เอาเลยครับ สวัสดียามดึกทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับที่มีชื่อว่ากล่องสกินนักดนตรีนะครับมาซิว่ากล่องนี้คุ้มหรือเปล่า น่าเติมหรือไม่ วันนี้ ที เอ็ม ซี มีคำตอบนะครับ โดยกล่องนี้นะครับจะมาตั้งแต่วันที่สี่นะครับถึงวันที่สิบนะครับ ก็ราวๆหกวันนะครับสำหรับกล่องนี้นะครับ โดยรูปแบบของกล่องนี้ก็คือกล่องนึงเนี่ยราคาสามคูปองนะครับ เปิดมาเนี่ยคุณจะมีโอกาสได้รับพวก skin แบบ rare ๆพวกนี้นั่นเองนะครับ แต่ว่า skin พวกนี้นะครับมันเป็นส่วนน้อยที่คุณจะได้นะ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่คุณจะได้นะครับก็คือนี่ฮะชิ้นส่วนฮีโร่ชิ้นส่วน skin แล้วก็เพชรนั่นเองนะเพราะว่าอัตราการออกของ skin เนี่ยอยู่แค่เพียง ศูนย์จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ถ้าใครจะซื้อก็อยากให้ทุกคนนะครับเตรียมใจดีๆนะครับเหมือนกับผมเลยตอนนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเปิดกล่องกันเลยดีกว่าว่าเราจะได้อะไรนะครับ ไปกันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปที่คลังเนาะแล้วก็มาที่นี่นะเดี๋ยวเราจะทำการเปิดทีละกล่องกันนะครับสำหรับกล่องนี้นะถ้าเราเปิดทีเดียวเนี่ยมันจะแบบว่าไม่ได้อาจอุ้ยเราก็เลือกเปิดทีเผลอไงถ้าสมมติเราเปิดแบบไม่ให้ จี เอ็ม เขารู้ตัว เขาก็จะไม่รู้ว่าเขาจะให้อะไรเราดีนะครับผมนี่ หยอกเย็นหยอกเย็นนะ คนเราอ่ะถ้ามันดวงดีตั้งแต่ทีแรก มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมคนเราต้องมีความแบบโยโย่เอง ขนาดทีเผลอแล้วเขาก็ยังไม่เผลอกับเราอ่ะทุกคน เราคงจะต้องปล่อยให้มันไปก่อนนะทุกคน ขอให้เถอะ คนเราอ่ะสิบห้าคูปองมันก็ต้องมาบ้างหรือเปล่า โอ้โหเจม คุณอยากทำการตลาดหรือเปล่า คุณก็มาทำการตลาดกับผมในกล่องสุดท้ายแล้วมาดีมาเร็ว ไอ้เหี้ยอย่าไปเติมทุกคนเกลือจบแล้วกิจกรรมเนี่ยปิดคลิป ล้อเล่นใครจะไปปิดแม่บ้าไปแล้ว ประมาณนี้ก็คือสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ ใครสุ่มไปแล้วนะครับ แล้วได้ skin เนี่ยก็สามารถที่จะมาแชร์กันได้ ส่วนตัวผมไม่เคยแนะนำให้ใครเนี่ยมาเติมกล่องนี้นะครับ เพราะว่ากล่องนี้เนี่ยมันค่อนข้างกสตนะฮะ หรือว่ากวนส้นนั่นเองนะครับ เพราะว่าอ่ามันเหมือนกล่องดูดเงินแหละ คุณเติมไปเป็นร้อยคุณก็ไม่ได้ skin หรอกนะครับ เคยมี ใครวะ อ่าคนดังนะครับพี่ พี่อะไรวะ พี่ชิคเก้นวีอ่ะแอดวีอ่ะนะครับเขาก็เล่นแล้วเขาก็เปิดเป็นร้อยอะไรเกือบพันก็ไม่ได้นะครับฉะนั้นผมไม่ให้แนะนำให้ใครเติมนะแล้วก็ผมเนี่ยเพิ่งเล่นกับคิมเซนเซมาเสร็จนะครับชื่อว่าแกไม่รอดแน่คิมคิมเล่นดีมากเลยนะแต่เกมเนี้ยผมแบบว่าเล่นไม่ได้เลยนะครับแต่ว่าป่าเราออกนะไม่ใช่ป่า roam เราออกนะครับแต่มันได้ เอ็ม วี พี แล้วดูมันดิมันเล่นดีทุกเกมทุกคนผมงงว่าแม่ง มันเล่นตั้งแต่วันไหน แล้วคือมันมันยังไงแล้วมันคือออกไปไหนอ่ะมันเดินต้นเกมมันอยู่อยู่อย่างนี้แล้วมันก็เดินไปเลนกลางแล้วมันก็เดินกลับแล้วมันก็เดินไปแล้วมันก็เดินกลับแล้วมันก็เดินไปแล้วมันก็เดินกลับผมงงว่าแม่งคือเชี่ยอะไรก็ไม่รู้ นะครับสรุปผมก็แพ้นะแต่ว่าจะไปโทษเขาก็ไม่ได้ดูดูดูสกอร์ผมมา สกอร์ผมก็แย่นะผมหลอนไปหมดหลอนอ้อยหลอนเลียวมาสองตัวเนี่ยผมไม่ได้กิ้งยิงตามอิสระทุกคนผมไม่ได้แบนด้วยนะครับเพื่อนไม่ยอมแบนตัวหนึ่งก็ไอเวนนี่แหละไอโลมันไม่ยอมแบนไม่รู้ว่ามันเล่นเซิร์ฟอื่นหรือเปล่าเน็ตก็เลยกากนะครับเล่นกับคิมเซนเซ คิมเซนเซเล่นดีมากเลยนะแบบว่า โหดอ่ะผมบอกแค่นี้ว่าโหดนะครับนี่แกไม่รอดแน่คิมเป็นรูปโดราเอมอนนะครับ แต่ว่าผมก็แพ้ผมเป็นโรคแล้วเวลาเล่นกับ pro player แม่งชอบแพ้หงุดหงิดจิ๊บหายเลยผมตั้งใจสุดๆแล้วทุกคนแล้วคุณดูแบบสกอร์เมื่อวานผมตึงมาเนี่ยผมเล่นกระจุยอ่ะ คือแต่เกมเกมเมื่อวันอื่นๆนะคือมันมันเทียบกันไม่ได้เพราะว่าไอ้เกมเนี่ยมันมัน เอ เอฟ เค ทุกคนไอ้ roam มัน เอ เอฟ เค แม่งเดินเออเออไงถ้าเป็นเกมอื่นมันมี roam พอเดินชนเดินอะไรให้เนี่ยมันจะดีมากเลยแต่เนี่ยคืออ้อยอะโหนมาขนาดผมอะผมไม่ออกอ้อยไม่ออกจนอ้อยมันโหนแบบสุ่มๆมาโดนผมอะไอ้เชี่ยแม่งนรกแต่คิมไม่กลัวอ้อยเลยนะคิมเดินใส่อ้อยอย่างเดียวเลย <laughs> ประมาณนี้สำหรับการเล่นกับคิมเซนเซนะครับถ้าใครไม่เชื่อนะครับก็สามารถไป เล่นกับคิมไปดู stream คิมย้อนหลังวันนี้ได้นะวันนี้วันที่สี่นะวันที่สี่เดือนกันยายนนะครับก็ไปดู stream ของคิมเซนเซได้นะครับคิมก็เล่นอยู่นะเป็นเกมแรกนะช่วงแรกๆเนี่ยคิมจะพูดคุยกับคนดูแล้วก็เกมแรกเนี่ยจะเป็นเกมที่ผมอยู่ในนั้นนั่นเองนะครับผมก็ทักทายหวัดดีคิมหวัดดีคิมนะครับเรียบร้อยแห้งเลยนะครับประมาณนี้เลยแต่ผมพยายามไม่แจกนะ ประมาณนี้แหละ <laughs> safe สุดแล้วเล่นได้แค่นี้จริงๆประมาณนี้เราไปดูกันเลยว่าใครดูคลิปของเราจบกันบ้างนะครับไปดูกันเลย let's go ไปเดี๋ยววันนี้ผมจะทำแยกเป็นสองคลิปเหมือนเดิมนะครับเพราะว่า จะเอาไปลง rov Creator Club นั่นเองนะครับโอเคไปดูกันเลยว่าใครดูคลิปที่แรกของเราจบกันบ้างนะครับ พี่ก็เล่นฟอร์เรนโหดอยู่นะครับพี่สวัสดีคุณโจเซฟโจสตาร์เลยนะครับไม่โหดไม่โหดนะครับถ้าสมมติคนเล่นฟอร์เรนเป็นจริงๆนะจะรู้ว่าพี่เล่นไม่โหดเลยดูสังเกตจากการปาดอกของพี่ก็ได้นะครับพี่ปาดอกแทบจะไม่โดนเลยนะครับสังเกตดีๆไปเล่นดูคลิปนี้ก็ได้นะครับถ้าคนเซียนๆอ่ะ มันหลับตาปามันยังปาโดนเลยดอกอ่ะถ้าสมมติลำอ่ะลำใครก็ลำเป็นนะแต่ว่าปาดอกให้โดนเนี่ยนั่นสิใครจะปา ให้โดนนะครับ สวัสดีคุณบอลมัชชีวิตด้วยนะครับผมเหมือนเวจันทรานะครับ skin ผมมั่นใจมากครับว่า รอเรียกับเซฟิตจะต้องกลับมาอีกในเดือนหน้าและเพราะตีไม่เข้ากับกิจกรรมเลยครับเดือนหน้าสิ้นเดือนเป็นเฮโลฮาโลวีนนะครับแต่กรอบโปรไฟล์จันทราสวยเท่มากครับสวัสดีคุณบอลมัชริตด้วยนะครับเรียกว่าเป็นการคาดคะเนของคุณบอลนะซึ่งผมคิดว่า การคาดคะเนของคุณบอลเนี่ยมีหลักการและน่าจะมีความเป็นไปได้สูงมากเลยนะครับสันนิษฐานของคุณบอลเนี่ยให้ผ่านเลยนะสวัสดีคุณเจนิสเจเจนิสเจสตาร์ด้วยนะครับ เจนิสเจสตาร์เนี่ยมันเล่นคุณคุณโจเซฟใช่ฟอร์เรนตึงแล้วไม่ตึงนะฟอร์เรนแบบ กลางๆไงมันปาดอกไม่โดนเลยสวัสดีคุณยาก็สวัสดีนะครับพี่เทพฟอร์เรนอ่ะ ขอร้องละอย่าพูดอย่างนั้นนะครับไปดูคนที่เล่นฟอร์เรนเก่งดีกว่านะผมแบบว่าไม่ค่อยเซียนนะครับสวัสดีคมกิจด้วยนะถ้าคนเล่นฟอร์เรนเป็นจะรู้ว่าผมไม่ได้เก่งนะครับ สวัสดีคุณเอ็ดนิวด้วยนะสวัสดีคุณอาโทเรียด้วยนะครับสวัสดีคุณซีเรโร่ด้วยนะครับสวัสดีคุณชลธานด้วยนะครับแต่ที่ผมบอกว่าคนเล่นฟอร์เรนเป็นจะที่ผมไม่เก่งนี่ไม่ได้หมายความว่าคนผมจะด่าทุกคนนะแต่ว่ามันก็พอเป็นมันถ้าเทียบกันแล้วอะความเก่งอ่อนเก่ง อ่อนกลางเก่งเก่งมากผมจะอยู่ประมาณอ่อนขึ้นมาจากประมาณเก่งลงไอ้กลางลงไปอะกลางลงไปถึงอ่อนอะ <laughs> ประมาณนี้นะเพราะว่าผมเคยลองเล่นในโหมดห้าห้านะไอ้ชิ้นเล่นไม่ได้จริง ลำไม่ไหวอ่ะไม่รู้จะเข้ายังไงแบบเข้าไป ulti ปุ๊บกำลังจะลำดอกสองปั๊บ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 หายเลยงงโอ้โหอยู่ดีก็ตายงงไปหมดขนาด late game นะของผมก็ full ไม่ได้ลำเลยแม่งนี้ต้องศึกษาเพิ่มนะครับประมาณนี้เลยขอบคุณทุกคนด้วยที่ชมนะว่าเล่นฟอร์เรนโหดนะครับก็ หัดเล่นฟอร์เรนด้วยกันได้นะครับนี่มาแบกผมด้วยนะประมาณนี้เลยใครดูจบพิมพ์มาว่าสามสี่ นะครับถ้าใครอยากเติมเกมกับผมก็ สามารถเติมได้นะสำหรับคนที่อยู่ช่องผมเนี่ยก็มีอยู่แล้วแหละแต่ถ้าใครแบบว่าไม่นี่ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมไปโปรโมทในเฟซเป็นการส่วนตัวแล้วนะครับประมาณนี้เลยถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยสำหรับนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับแล้วก็ อยากจะบอกอยากจะถามทุกคนแล้วกันว่าคิมเซนเซคุณคิดว่าเต็มสิบคุณให้คิมเซนเซเท่าไหร่สำหรับความเก่ง ผมอะสิบเต็มสิบ สุดยอดแห่งความเก่งนะครับผมอยากจะบอกว่าร่าง stream กับร่างแข่งไม่คนละเรื่องนะร่าง stream คือของแท้ทุกหยดคือการคิดที่ผ่านมาแบบดิบดีแล้วนะแต่ว่าในเกมที่ผมเล่นกับเขาเมื่อกี้เนี่ยก็คือเขาอ่านคอมเมนต์ด้วยนะก็เลยแบบว่าไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะครับก็ตึงแหละตึงกว่าผมเยอะ <laughs> แต่เขาว่ามีสมาธิก็ต้องแยกสมาธิปลายทางนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยนะต้องขอตัวลาไปก่อนจริงแล้วเจอกันครับผมบ๊ายบาย